อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้อง FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
ข้าสวยๆสวยๆดีๆ
วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพี่หลินนะคะ คุณพี่แยมนะคะ ที่มอบกล้วยหวานๆให้กับน้องนาตยาพี่วาสนาได้ทานในวันนี้นะคะ ก็อร่อยก่อนไปทำงานค่ะ ขอให้พี่หลินพี่แยมนะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ได้รางวัลที่1นะคะ งวดถัดไปนะคะ <laughs> สาวๆก็ได้ทานกล้วยอร่อยๆเลยวันนี้นะคะ ก่อนไปทำงานกันค่ะ แซ่บบ่นาตยาจ๋า นาตยา <laughs> กล้วย2ถุงใหญ่หวานๆเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆทุกท่านเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่รักนะคะ เมตตาน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดขอบคุณที่คอย support นะคะ วันนี้สาวๆได้ทานกล้วยหวานๆนะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยางลูก
สวยๆเนี่ยสวยๆ
ขอบคุณค่ะยาง แสงแดดจ้าแล้ว <laughs> อร่อยหวานเลย เดี๋ยวกิน แล้วก็จะไปทำงานกันนะคะ
แท้
เป็นตาแสบแท้กล้วยคือหวีงามแท้ แสบบ่ลูกแสบบ่โอ้ยไอ้ละ
แซ่บบ่
ไอ้หลายญาติอายญาติเบิดนะ แสบบ่ลูก แสบบ
แซ่บบ่นะแซ่บ่บ่ <coughs> เสียงหวานๆเนี่ย
<laughs> ไหนขอบคุณค่ะสวยๆก่อน ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะ โอ้น้ำลายไหลน้ำลายยืด
นี่ไปกินมื้อแรงอยู่
ค่ะ ก็อีกถุงหนึ่งจะแบ่งไว้ทานตอนเย็นนะคะ
ขอบคุณค่ะสวยๆลูกขอบคุณค่ะสวยๆ ขอบคุณครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ
ได้สวยลูกได้สวยแล้ว
ขอบคุณพี่หลินพี่แยมนะคะขอบคุณที่รักและเอ็นดูสาวๆมา
ทำดีสวยขาความสวยดีลูก
พอแล้ว
โดยตลอดเลยนะคะ ขอให้พี่หลินพี่แยมมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปค่ะนาตยาจ๋าไหนสวัสดีจ้าสวยๆ bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบายกันแล้วมือสวย ลูกดูลูกบ๊ายบายกัน
bye bye เลย bye bye หน่อยเร็ว bye bye หนูไปทำงานก่อนนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายมือ
ขอบคุณนะคะ
รวม
ขอบคุณที่
ดูดีบ๊ายบายมา
มอบความหวานให้สาวๆได้ทานก่อนไปทำงานในวันนี้ค่ะ
บ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบายกันมือบ๊ายบายไงลูกบ๊ายบายกันดีๆบ๊ายบายบ๊ายบายมือบ๊ายบายกันบ๊ายบายดีๆบ๊ายบาย
ก็ขอฝากแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ
บ๊ายบายดีๆบ๊ายบาย
ฝากให้รักน้อยๆ รักนานๆนะคะครอบครัวนาตยาพิวาสนาก็รักคิดถึงแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านเช่นกันค่ะ ในวันนี้ก็ดีใจที่สุดเลยนะคะ ก่อนสาวๆไปทำงานได้รับผลไม้หวานๆจากพี่หลินพี่แยมค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะนาตยาจ๋าขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
สวยดี
ขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ <laughs> มีแต่คนบอกง่ายๆแต่ได้กินแล้วแม่ขอบคุณค่ะ ก็ให้ ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ